คณะศิลปกรรมศาสตร์มีความตระหนักอย่างยิ่งในการที่จุฬาของเราควรที่จะดำเนินงานใดๆก็ตามเพื่อประโยชน์ต่อปวงชน ดังนั้นคณะศิลปกรรมศาสตร์ในฐานะ เป็นผู้ที่ผลิตบัณฑิต ทางด้านศิลปกรรม เป็นทั้งศิลปินและเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในด้านวิชาการ เราจึงร่วมใจกันเพื่อเฉลิมฉลอง 36 ปีคณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยก่อตั้ง ศูนย์ Art for C หรือว่าศิลปะสำหรับชุมชน หรือว่า Art for Community ขึ้นที่ถนนพระราม 4 โดยได้รับความกรุณาจากท่านอธิการบดีและท่านรองอธิการบดี ในการที่จะให้พื้นที่ ทั้งหมด 3 คูหาจัดตั้งศูนย์นี้ขึ้นมา เพื่อหวังว่า เราจะนำศิลปะไปใช้ประโยชน์ต่อชุมชน เรามีกิจกรรม หลายด้านเกี่ยวกับงานศิลปะ ทั้งเป็น co-working space สำหรับการที่จะคิดสร้างสรรค์งานใหม่ และเรายังมี exhibition hall ในชั้น 2 เพื่อที่จะให้นิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบัน รวมทั้งผู้ที่สนใจในการที่จะทำงานเพื่อชุมชน เข้ามาจัดงานนิทรรศการร่วมกัน ในชั้น 3 นั้น เรามี ที่สำหรับ อบรมปฏิบัติการในด้านต่างๆ อาทิเช่น ด้านศิลปะบำบัด ด้านการประกอบอาชีพ ด้านการทำความเข้าใจ งานลิขสิทธิ์ทางศิลปะ และเป็นการส่งเสริม well-being ของชุมชนเป็นต้นนะคะ อีกงานหนึ่งที่เราส่งเสริมมากที่สุด ก็คือ การที่จะทำให้ชุมชนนั้นมีความตระหนักถึงภาวะโลกร้อน รู้จักที่จะ เห็นมูลค่าของขยะ เราจะมีศิษย์เก่าเป็นผู้นำทางด้านนี้ในการที่จะ พาโรงเรียนในชุมชน คัดแยกขยะ แล้วก็สร้างอุปกรณ์ที่สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่น แฟชั่น และอุปกรณ์ใช้สอย แล้วก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการเรียนการสอนได้ด้วยนะคะ นอกเหนือจากนั้น เราจะมองเห็นเลยนะคะว่าปัจจุบันนี้ ทั้ง 3-4 generation เนี่ยจะพูดคุยกันน้อยลง ความตระหนักในเรื่องนี้ทำให้เรา จัดโครงการ Family of Art ทำให้ครอบครัวนั้นได้มีโอกาสได้มาสร้างงานศิลปะร่วมกัน ซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งที่ศูนย์ Art 4C นี้นะคะ เรายังช่วยส่งเสริมสุขภาพของผู้สูงอายุ โดยการให้มาร้องเพลง มาเต้น แล้วก็ประกอบกิจกรรมทางด้านศิลปะ ตัวอย่างเช่น โครงการ 5 อ เราร่วมกับสภาคณบดี ศิลปะและการออกแบบแห่งประเทศไทย จัดอบรมอาชีพ ชุมชนสวนหลวงสามย่านนั้นมีชื่อเสียงมากนะคะ เนื่องจากว่าในอดีตนั้นน่ะมีประวัติของการแสดงงิ้วที่โด่งดังทีเดียว เราก็จัดการเรียนการสอนงิ้วโดยสอนให้กับเยาวชนที่สนใจ แล้วก็จัดแสดงที่ Art 4C ค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ Art 4C นั้นก็ร่วมกับมหาวิทยาลัยไฮฟาอิสราเอลในการที่จะช่วยผลักดันการพัฒนาด้านคุณภาพชีวิตให้กับชุมชน เราจะมีการอบรม100 ชั่วโมงสำหรับ Professional Art Therapy เมื่อเกิดการยิงกันที่โคราช เราก็ได้นำทีมของเรานั้นนะไปเยียวยาจิตใจผู้ที่อยู่ใน Terminal 21 นะคะ อันนี้เป็นความตระหนักในหน้าที่ของชาวจุฬาค่ะ ที่เราจะต้องทำงานเพื่อสังคมค่ะ ต่อไปนะคะ โครงการที่ถ้าเป็นชาวจุฬาแล้วไม่ทราบไม่ได้นะคะ เพราะบัดนี้จุฬาของเราได้เกิดจุฬาอาร์ตทาวน์ขึ้นค่ะ จุฬาอาร์ตทาวน์เป็นโครงการวาดภาพศิลปะบนกำแพงและบนตึก มีแผนที่ที่ทุกๆคนสามารถที่จะเข้าถึงได้ทั้งการที่มาเดินจริง แล้วการเข้าไปใน Virtual Exhibition ซึ่งเราได้ทำความร่วมมือกับ Google Art and Culture เพื่อที่จะจัด Exhibition ออนไลน์ให้ทุกๆคนทุกมุมโลกเลย ก็สามารถที่จะเข้าไปดูใน e-book ชื่อว่าจุฬา Art Town Virtual Guide นะคะ ท่านสามารถที่จะเห็นวิดีโอบทนำของศิลปิน เขาจะพูดถึงแรงบันดาลใจในการที่จะสร้างภาพต่างๆ เรายังร่วมกับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญ เราได้จัดอบรมแอปพลิเคชัน ที่จะทำให้ทุกๆคนนั้นสามารถที่จะเป็นมัคคุเทศก์พาเที่ยวชมจุฬาอาร์ตทาวน์ได้เกือบ100 จุดเลยนะคะ งานนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการที่จะช่วยให้ประชาคมจุฬานั้นน่ะได้กลับมาแล้วก็มาดูความงดงาม ตลอดจนช่วยยกระดับเศรษฐกิจให้กับชุมชนด้วยค่ะ นอกจากนั้นเรายังมี Graffiti School เป็นชั้นเรียนการวาดภาพบนกำแพง ให้กับคนในชุมชน ก็สามารถที่จะมารวมตัวกันมาสร้างความงดงามให้กับชุมชนได้ เมื่อท่านมาถึงอุทยาน100 ปี ของจุฬาข้างๆนั้นน่ะจะมีโดมใหญ่มาก โดมนั้นชื่อว่าฟ้าใหม่โดมค่ะ ฟ้าใหม่โดมนั้นน่ะมาจากคำว่า Faculty of Fine and Applied Art Multidisciplinary Art Innovation เป็น Digital Art Hub แห่งแรกและเป็นโดมที่ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia นะคะ ในโดมนั้นจะเป็นการแสดง 360 องศา Immersive Art ทำให้ผู้ชมสามารถเข้าถึงงานศิลปะมากขึ้น และได้รับความผ่อนคลายด้วยค่ะ งานสุดท้ายที่อยากจะขอแนะนำพี่ๆน้องๆนะคะ ได้เข้ามาเที่ยวชม ซึ่งเราจะเปิดในปลายปีนี้ ก็คืออุทยานศิลปะ หรือเราเรียกสั้นๆว่าสวนศิลป์จุฬานะคะ สวนศิลป์จุฬามีความมุ่งมั่นที่จะสร้าง Safe Space พื้นที่ปลอดภัยในยามกลางคืน ให้กับทุกๆคนที่อยากที่จะมาในยามแดดล่มลมตกนะคะ ประติมากรรมของเราก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ unique นะคะ เพราะเหตุว่าเราใช้โซลาร์เซลล์ทั้งหมด เราใช้ Green Energy แล้วเราก็ยังมีPM 2.5 เซนเซอร์ที่จะให้ทุกๆท่านเนี่ยได้มองไปแล้วก็ดูว่าบรรยากาศขณะนี้มีฝุ่นมากน้อยแค่ไหน อยากจะเรียนเชิญให้ทุกๆท่านนะคะ เข้ามาเยี่ยมชม เมื่อท่านเดินผ่านรูปปั้นใดก็ตาม จะมี Introduction 4 ภาษานะคะ ภาษาจีน อังกฤษ ญี่ปุ่น แล้วก็ไทย ท่านสามารถที่จะชมวิดีโอของผู้สร้างประติมากรรมนั้นได้ แล้วก็สามารถที่จะหาความรู้ในด้านงานศิลปะว่าใช้วัสดุอย่างไรในการปั้นแต่ละที่เราได้รับความร่วมมือจากสมาชิกของสภาคณบดีศิลปะและการออกแบบแห่งประเทศไทยหลายๆ มหาวิทยาลัยเลยนะคะ จะเห็นได้ว่างานประติมากรรมทุกชิ้นนั้นน่ะมีความผูกพันกับชาวไทยเชื้อสายจีน ซึ่งทำธุรกิจอยู่บริเวณรอบๆจุฬาอย่าลืมนะคะ พวกเราชาวจุฬาและชุมชนบริเวณรอบๆจุฬาทั้งหลาย เรามีของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับปวงชนนะคะ 1 คือ Art 4 C 2 คือฟ้าใหม่โดม 3 คือจุฬาอาร์ตทาวน์และ 4 คือสวนศิลป์จุฬาถ้าแวะมาจุฬาไม่มาชมพื้นที่ต่างๆเหล่านี้ถือว่ามาไม่ถึงนะคะ เรียนเชิญค่ะ